ไปนวดให้ปูเต้ไป ไปหาปูเต้ เอาขวดนมวางไว้ก่อน นมวางไว้ก่อนวางสิ นั่นแหละ ไปเล่นเล่นเล่นกับปูเต้
เล่น
หนูจะไปดื้อดื้อป่ะ ไม่ดื้อเหรอครับ ถ้าหนูไม่ดื้อพรุ่งนี้ปู่จะซื้อเครื่องบิน
เย่เย่เย่
เพราะเอกลับเมื่อไหร่
ฮะ
เพราะเอกลับเมื่อไหร่
กลับตอนมืด
เหรอทุกวันเลยเหรอ
ครับ
เพราะเอให้ตังค์หนูป่ะ
ใช่ครับ
ทำไมหนูต้องไปจีบหน้าตาตัวเอง
ลุง
ยุง รักพ่อเอไหม
รัก
รักมากไหม ไม่มากเหรอ
เอา
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
มันโบหนีแล้ว
แม่โบหนีแล้วเหรอ
ไปกรุงเทพแล้ว
เหรอ
ไปอยู่ภูเก็ตแล้ว
เหรอ หนูไม่รักแม่โบเหรอ
ไม่รัก
มันไม่มีความผูกพัน
จ้ะ
คิดถึงไหม
ฮะ
คิดถึงไหม
คิดถึง
นะ
ครับ ฮะ
ไม่ก็ตาย
กดดิ
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
ไหน
หนูก็เล่นไปสิหนูก็เล่นไปสิ
ฮะ
หนูก็นั่งเล่นไปกับปูเต้ไป
หันหน้าไปดิ
หันหน้ามาทางนี้ไปเล่นข้างหลังโน่น ไปนั่งโน่นจะได้เห็นหน้าเหมือนกัน
มันเยอะ
นั่งลงสิ
มันเยอะ มัน เยอะ มัน เยอะ
เนี่ยนะมีเด็กอยู่ก็มันก็ดีนะ
ไม่เหงา
ไม่เหงาเด็กมาเล่นไปเรื่อย เนี่ยเด็กเลย
โอ้
อะไรทั้งคู่
โห โอ้
ไปดู ไปดูดิไปนวดให้ปูเต้ก่อนปะนวด
หาหมดแล้ว หนูไปถ่ายหนูเอาไปขอยืมกล้องเปียกถ่าย
ไหน
ไปเล่นกับปูเต้นั้นไปไปนวดไปนวดให้ปูเต้
ดิโอ
นั่นแหละไปนวดให้ปูเต้ถามปูเต้ที่เมื่อยไหมเมื่อยตรงไหน
นวดไหมนวดไหม
ไม่นวดหรอกครับ
เจ็บไหม
ไปแย่ปูเต้เถอะ ไปเต้ เต้ ไปนู่นไปดูกับปูเต้
คิดถึงพี่ฟางไหม คิดถึงป่ะ ไม่คิดถึงเหรอ พี่ฟางเมื่อไหร่มาล่ะ
ฮะ
พี่ฟางเมื่อไหร่มา
พี่ฟางมา14
14เหรอ ก็มันมารำละครมาร้องเพลง มันหนูร้องเปล่า มันหนูร้องเปล่า
ฮะ
หนูร้องเปล่า
เอา
ร้อง
ไม่เอาไม่เอา
หนูร้องเพลงอะไร หนูร้องเพลงอะไร
เพลง
มีของปู่ดอน
ไม่ร้องหรอก
ทำไมล่ะโอ้ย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 
เยอะเยอะเยอะ
เล่นดีๆสิ ดูเล่นถ้าปู่เต้ แย่เลยนะ
เดี๋ยวเส้นพลิก
ฮะ
เดี๋ยวเส้นมันพลิก
นะ
แล้วมันปวด
ฮะ
อืม เฮ้ยเดี๋ยวตกไฟ
ตกใจ
ไปเล่นกับปู่เปียกเลยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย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  ถ่ายดูอีกเลย
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่ดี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 ลูก ดูเล่นดีๆเด็กดูเล่นดีๆนั่งลง
นั่งลงดิ
ไปยิ้มถ่ายรูป ไปกินนมขวดอีกเหรอเนี่ย
นอนลงไปดิ ทิ้งนมหรือว่ากี่ขวบแล้ววะ กี่ขวบแล้วยังทิ้งนม
ถามขวบเป็นพี่ไหม ฮะ สี่ขวบ
เกิน4 ขวบ
รักปู่เต้ป่ะ รักก็ไปกอดปู่เต้กันนะ เป็นเด็กดีเปล่า หืม
ฮะ
เป็นเด็กดีเปล่า ดีแค่ไหน
วะ ไหนดูดิ
เดี๋ยวไปนอนก่อนเดี๋ยวให้ดู
ก่อนที่เขา แล้วสองสามจึกจึก แล้วแบบจึกจึกจึก
ไอ้ตรงนั้นมีปลั๊กหรือเปล่าวะ
มีนะ
ที่โคมไฟให้แก เขาตรงนู้นง่ายกว่า
ประเภทอะไรกระตุกอะ
อืม
กระตุกแล้วก็ติดพอกระตุกอีกทีดับกระตุกอีกทีติดอย่างนี้ดีกว่า
เออ
โคมไฟอย่างนั้นนี้อย่างนั้นดีกว่า นี่ใช่ถูกต้อง
ถ้าอยู่ใกล้ๆแกก็ไม่ต้องลุกขึ้นขุดเปิด
ตรงนั้นน่ะเคลียร์ตรงนั้นเรียบร้อยเลย
โคมไฟล่ะ
นี่ก็ต้องมีเป็นปลั๊กรวมให้แก แล้วก็